สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้จะพามาชม สวนข้างบ้านนะครับผมตอนนี้เสาวรสเริ่มออกลูกนะครับผมนะเริ่มสุกแล้วนะครับผมนะครับ จะ เก็บออกเนาะนะครับลูกเหลืองนะครับผมนะ ครับ สุกแล้วนะครับผมเนี่ยครับลูก ดกเลยนะครับปีนี้นะครับ ปลูกมา2 ปีกว่าแล้วนะครับผม เพิ่งติดลูกปีนี้นะครับ ตรงนี้กิ่งนี้มี2ลูกนะครับข้างบนนู้นนะครับ ดูนะครับข้างบนนู้น หลายลูกเลยนะครับผมนะ เถาก็จะพันกับต้นมะขามนะครับด้านบนนู้นมีนะครับหลายลูกเลยนะครับผมนะ ด้านนี้ก็มีนะครับผมนะ ครับ เริ่มเป็นลูกเนาะเริ่มออกหน่วยเยอะเลยนะครับผมนะ ครับด้านนี้อีกลูกหนึ่ง ให้ชมด้านนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าติดลูกหรือเปล่านะครับด้านนี้นะครับผมนะครับลักษณะต้นเขาเนาะ ให้ชมนะครับนี่นะครับที่ผูก ปอเชือกนะครับ นะครับรากเขาอยู่นี่นะครับผมนะ ต้นใหญ่เลยนะครับผมนะ จะขึ้นกับต้นมะขามนะครับ ลูกดกดกเลยนะครับแต่ดกไม่ดกมากเนาะ นะครับ ลักษณะยอดเขานะครับ ลูกเขียวเลยนะครับผมเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะครับผม เขาจะคุมเลยนะครับ นี่ครับลูกนี้ลูกหนึ่งเนาะ ลูกจะไม่ค่อยดกนะครับแต่ได้กินแน่นอนนะครับผม เก็บไปใส่สลัดแล้วลูกหนึ่งนะครับผม ด้านบนนู้นอีกลูกหนึ่งนะครับ งามๆกันเลยนะครับผมเนาะ ช่วงนี้แดดก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับผมมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมเนาะ ส่วนข้างบ้านเนี่ยครับ ก็ไม่ ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เนาะนะครับผมรกแล้วครับผม จะมีต้นขนุนนะครับสะเดามันนะครับ มะยงชิดมะขามนะครับผม มีต้นน้อยนานะครับ มีผักสวนครัวเล็กน้อยนะครับ มีตะไคร้ข่า นะครับผมมะม่วง นะครับมะม่วงต้นใหญ่นะครับผมเนาะเริ่มโตเลยนะครับแล้วก็มีมะนาว ไม่ยอมออกลูกนะครับผมเป็นมะนาว ไร้เม็ดนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่ต้นอีนี้ก็เป็นน้อยนา หนังนะครับผมต้นนี้นะครับเนื้อหวานนะครับ ลูกใหญ่เนื้อหวานเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เป็นผักสวนครัวเล็กๆนะครับผมนะ มีต้นผักเสี้ยนบ้านนะครับผมนะครับ มีใบกะเพรานะครับเป็นปีแรกนะครับที่ใบกะเพราติดดูนะครับ ต้นเล็กนิดเดียวนะครับปกติปลูกไม่เคยขึ้นนะครับผมปีนี้ขึ้นแล้วนะครับ นะครับพอขึ้นแล้วก็เริ่มแก่เนาะ ใบโหระพานะครับ แล้วก็เป็นน้อยนา กำลังโตเลยนะครับผมนะ มีผักบุ้ง ผักบุ้งนาเนาะก็เรียกผักบุ้งนานะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับผมนะ เก็บใส่ส้มตำก็ต้นนี้แหละครับผมนะ ด้านในก็จะเป็นต้น ต้อยติ่งนะครับเป็นต้นว่านเนาะ ดอกสีม่วงๆนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ โหระพาก็งามๆกันเลยนะครับผมนะ ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม นะครับก็มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผม สำหรับต้นเสาวรสนะครับ2 ปีกว่านะครับเพิ่งมีลูกนะครับผม นะครับเก็บมาเป็นลูกสุกนะครับผม ลูกใหญ่พอสมควรนะครับผม รสชาติหวานเลยนะครับผมนะรสชาติ กำลังดีเลยนะครับผมนะ ลูกใหญ่นะครับเกือบเท่ามือผมแล้วเนาะ ลูกงามๆกันเลยนะครับผมนะครับเนี่ยครับ ด้านไหนน้องอีกหนึ่งลูกนะครับผมครับ นี่ข้างบน3ลูกใกล้ๆกันเนาะ มาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ถ่ายยอดสวยๆของเสาวรสให้ชมเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับกับช่องใหม่นะครับ ต้นกระเทียมแดงนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทุกท่านก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับผม รวมทั้งครอบครัวและบุตรหลานครับ ถ้าใดเป็นโสดอยู่ตัวคนเดียวก็ดูแลตัวเองเป็น5 เท่าเลยนะครับผมนะ ด้วยความห่วงใยนะครับทุกท่านครับผม สวัสดีครับ